สวัสดีวันฝนตกครับผม วันนี้อยู่กับผมเกยงฟาร์มจังหวัดแพร่เหมือนเดิมครับผม วันนี้เราจะมา Big Cleaning Day ครับผม ทำความสะอาดเล้าไก่ กรงอนุบาลเรานะครับผม นี่เลยครับ เล้ากรงอนุบาลที่ผมเคย อ่าถ่ายคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผม วันนี้ครับผมน้องฟาร์มครับ สวัสดีหน่อยครับน้องฟาร์ม สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ทำความสะอาดเล้าไก่ครับผม โดยมีน้องฟาร์มเป็นผู้ช่วยครับ นี่ครับ ขยันมากเลยครับเอาครับ น้องฟาร์มทำเลยครับผม นี่เลยครับ ทำเลยครับ ตักใส่เลยลูก นี่ครับ ขี้แกบนี้อายุได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับผม ผมใช้อนุบาลลูกไก่นะครับผม ตักเสร็จแล้วก็ เอาไปเป็นปุ๋ยครับ พอดีแม่ทำ พืชผักสวนครัวอยู่แล้วนะครับผม ก็ไม่ได้ต้องซื้อปุ๋ยนะครับ ครับผม หลังจากที่ นี่ครับ ก็กวาดรวมๆกันเสร็จแล้วนะครับผม ก็จะมากองไว้ตรงนี้ครับ ให้น้องฟาร์มเป็นคนตักครับผม นี่ครับ ใกล้เสร็จแล้วครับผม ใกล้เสร็จแล้ว ขยันมากเลยครับน้องฟาร์มครับ คือ เราต้องขยันเปลี่ยนขี้แกบนะครับ สังเกตจากขี้แกบได้เลยนะครับผม ขี้แกบเขาจะดำๆนะครับผม ขี้แกบดำก็เวลา ตอนกลางคืนนะครับ แกบเน่านะครับ ก็จะเกิดก๊าซแอมโมเนียนะครับผม เพราะลูกไก่นอนกับพื้นนะครับ ก๊าซแอมโมเนีย ตอนกลางคืนระเหยเข้าตานะครับผม มันก็จะทำให้ตาเขาอักเสบได้นะครับผม บางคนเข้าใจว่าเป็นหวัดหน้าบวมนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ มันเกิดจากก๊าซแอมโมเนียเข้าตาเขานะครับผม โอเคครับ น้องฟางตักใกล้เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวถ้าตักเสร็จแล้วก็เอาขี้แกบโรยเปลี่ยนรองพื้นได้เลยครับ โอเคครับ ครับผม หลังจากที่น้องฟาร์มนะครับผม ตัก ขี้แกบ เก่าเรียบร้อยแล้วก็ ผมก็ได้เอาขี้แกบใหม่เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ สีเหลืองทองอลามเลยครับผม นี่เลยครับ แล้วก็ จัดแจงครับ ทำให้เป็นระเบียบเหมือนเดิมครับผม คลุมตาข่ายแล้วก็คลุมผ้าเรียบร้อยครับผม แล้วก็วันนี้ครับฝนมันตกครับ อากาศมันเย็นๆหน่อยผมก็เลยต้องเปิดไฟให้เขาครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปการ Big Cleaning Day ครับผม เปลี่ยนขี้แกบเล้าอนุบาลลูกไก่นะครับ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม หากชอบคลิปแนวนี้ครับผมก็อย่าลืมครับผม กดไลค์ กดแชร์ครับผม กดติดตาม แล้วก็ที่สำคัญครับผม อย่าลืม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารจากทางฟาร์มครับผม จะไม่ได้พลาดคลิปที่ มีสาระนะครับผม ขอบคุณมากครับผมเกยงฟาร์มจังหวัดแพร่ครับ